พยายามหายใจช้าๆ ไม่ต้องไปเบ่งท้อง ให้เกินไป แต่ให้สภาวะที่เราจะต้องเห็น เห็นด้วยจิตเนี่ยมันชัด อย่าให้มันเลือนลาง ถ้าเรามีสติดีนะ แล้วก็สมาธิดีจิต มันไม่คิดหลายเรื่อง แล้วพองยุบถึงจะชัด ถ้ายังคิดอะไรหลายอย่าง หลายเรื่องรวมกันแล้ว สมาธิมันจะหมด สติไม่ดี พองยุบยังไม่ชัด หายใจเข้า หายใจออกช้าๆเราค่อยๆทำไปมันก็แกว่ง จิตก็แกว่งไปแกว่งมา แล้วก็จิตคิดหลายเรื่อง บางที พอสมาธิดี เราจะสังเกตได้ว่าจิต จะเริ่มออก จะคิดอะไร เรื่องที่ผ่านมา เรื่องที่ผ่านมานั้น ถ้าเป็นเรื่องหนัก มันจะคิดก่อน ถ้าเป็นเรื่องเบา มันจะคิดทีหลัง บางครั้งเนี่ย ถ้าสมาธิดี ขาดสติ จะคิดซ้อน มันจะมีเรื่องซ้อนขึ้นมา เรื่องซ้อนนั่นคือหมายความว่า เรื่องที่ครั้งอดีต มันจะซ้อนผุดขึ้นมา ทำให้เราเสียสติ ทำให้ขาดสติไปไม่จะเสีย แล้วก็ทำให้เรา กำหนด ไม่ได้จังหวะ และบางทีกำหนดพองหนอ ยุบหนอ บางทีมันจะ หนักและมันจะวูบ บางครั้งมันจะเบา และบางครั้ง กำหนดพองหนอยุบหนอ กำหนดได้พองหนอยุบหนอ แต่อีกจิตดวงหนึ่งเนี่ย มันออกไปคิด มันไปคิดปาฐะคิดอะไรต่ออะไรต่างๆที่เรา ได้ กังวลอยู่ มันจะคิด ได้จิตมันก็พองหนอยุบหนอไอ้จิตมันก็คิดเหมือนอย่างการเดินจงกรม เราเดินเดินไปเนี่ย มันก็คิด เขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติของจิตต้องคิดตลอดกาล ไอ้นั่งเนี่ยมันจะเป็นสมาธิอยู่ ตลอดไม่ได้ มันทำไมต้องคิด เพราะว่าสติ จะดียังไงมันก็ต้องคิด แต่ทำไมถึงจะดีล่ะ ถึงจะไม่คิด ขอเชิญพรผู้น้องทุกคนว่า ต้องเข้าขั้นสูง มันจะไม่คิดอะไรมันจะดิ่งอยู่ในที่ เรายังต่ำ หรือเรายังอยู่ในระหว่างจิตสับสาย ไปมาอยู่เสมอ มันจะคิดปลารภอะไรอะไรต่างๆออกมากำลังทำนะ แต่หากว่า มันสับสน ไม่รู้อะไรเป็นอะไรขณะกำหนด มันสับสน ให้กำหนดว่ารู้หนอ รู้หนอให้ตั้งสติให้ได้ก่อน ที่ลิ้นปี่นี่ พอตั้งสติได้แล้วเนี่ย ค่อยกำหนดต่อ ไม่งั้นสับสนต่อ สับสนไปนั่งตลอดกระทั่งชั่วโมงเนี่ย มันจะไม่เกิดอะไร มันจะไม่เกิดสภาวะธรรม เราจึงต้องทำให้มันติดต่อกันไป ถ้าเราไม่ทำติดต่อไปแล้วเนี่ย มันจะสับสนและสภาวะมันจะไม่เกิด สภาวะตัวนี้คือ เกิดจากญาณ ที่มาเป็นสภาวะเป็นขั้นตอน ของเขาที่ออกมาเป็นขั้นตอน ต้องให้กำหนดอย่างนั้น อันนี้ยากมาก <coughs> ไอ้ที่เราที่บอกว่าจะให้จิตมันอยู่ที่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันจะต้องคิดโน่นคิดนี่อะไรปาฐะ แต่จะคิดอะไรก็ตามนะ สติยัดเข้าไป สติยัดโดยการกำหนดว่าคิดหนอ ที่ลิ้นปี่ ไม่ใช่เราทำพองหนอยุบหนอตะพืชแต่ไม่อะไรก็ไม่คิดไม่ได้กำหนดไม่ได้หรอกนะ ไอ้การกำหนดเนี่ยกำหนดจิตเนี่ย เพื่อต้องการให้เราไม่ลืม ไม่หลง เท่านั้น ถ้าไม่ลืมไม่หลงเกิดขึ้น ไอ้สติดีแล้ว ไอ้จิตเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าใจผิดคิดว่าเอ๊ะเราทำแล้วไม่ได้ผล มันไม่เป็นสมาธิ มันก็คิดโน่นคิดนี่ แต่ปัญหามันมีอยู่อันหนึ่ง ที่มันคิดอะไรเนี่ย <coughs> เกิดขึ้นแล้วเนี่ย เอาสติตามเลย สติตามด้วยการคิดหนอ คิดหนอ คิดหนอ มันอย่างเดินจงกรมเหมือนกัน มันก็เป็นเหมือนกันนั่ง อันเดียวกัน เราก็เอาสติตาม แต่เราให้มันสมาธิมันดิ่งอยู่ตลอดเวลาเป็นไปไม่ได้ ถ้ามันเข้าขั้นสูง เข้าขั้นมีสภาวะเกิดขึ้น จิตก็จะดิ่งลงไป ดิ่งมีแต่สมาธิ มีแต่สมาธิก็หมายความว่า ดิ่งอยู่เฉยๆไม่ได้มีเกิดขึ้น แสดงว่าเรามีสมาธิ มากไป แต่ขาดสติ วิธีทำยังไงต้องให้ถอยสมาธิออก ถอยสมาธิออกให้ยัดสติไปวิธีทำยังไง ก็ทำว่ารู้หนอ รู้หนอ รู้หนอ รู้เหตุการณ์ในชีวิตนั้น พอรู้เหตุการณ์ได้แล้ว ไอ้สมาธิมันจะถอยจะจางออกไป อาจางออกไปก็ยัดสติเข้าไป คือการคิดหนอ ถ้าทำอย่างนี้ ไม่ใช่ว่า ไม่มีการกำหนดอะไรเลย เราจะไม่รู้อะไรนะ ก็ขอฝากไว้ ตรงนี้ยากหน่อย เราต้องค่อยๆรู้ไป ค่อยๆละเอียด เพราะว่าจิตนี่มันละเอียดอ่อนมาก แต่เราทำเราก็ไม่รู้ จิตมันไม่อยู่ที่หรอกนะ จะให้มันอยู่ดิ่งไปสัก5 นาทีมันก็เป็นได้ยาก อย่างนี้เดี๋ยวจะเข้าใจผิดที่ว่าเราทำไม่ได้ผล พอแท้จริงได้ผล เป็นการสะสมไว้ทีละเล็กทีละน้อย แล้วเราก็กำหนดจิตตั้งสติไว้ ตรงนี้สำคัญมากต้องละเอียด ถ้าละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปแล้วเราถึงจะรู้จริง ว่าอะไรมันเกิดก่อนเกิดหลัง เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ไหม มันจะดับไปตรงไหน เช่นขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอให้จะช้าเนี่ย ถ้าสมาธิดีสติดีมันจะรู้เลย ว่าเนี่ยไอ้จิตกำหนดเนี่ยมันดับตรงไหน ซ้ายย่างหนอ ดับตรงไหน ขวาย่างหนอจิตมันจะดับไหม ดับอย่างไรเกิดดับเกิดดับมันจะไวมาก ทำให้เราไม่รู้ ถ้าเราละเอียดเข้าไปจะรู้จับมันได้ จับจิตได้ บางทีหายใจเข้าหายใจออก พองหนอ ยุบหนอ บางทีสมาธิดีนะ มันจะวูบ แต่จับไม่ได้ว่ามันวูบตอนพองหรือตอนยุบ ตรงนี้สำคัญเหมือนกันเผื่อเกิดขึ้นถ้าท่านผู้ใดเกิดขึ้นอย่างนั้น ให้กำหนดรู้ รู้หนอรู้หนอรู้หนอ พอรู้สติดีแล้วเข้าขั้น มันจะจับได้เลย มันวูบตรงไหน แล้วพองหนอ ยุบหนอเนี่ย พองหนอมีกี่ระยะ มันจะเป็นขั้นตอนไหม ยุบหนอ มันจะไม่กี่ระยะ มันเป็นระยะเดียวหรือสองระยะ ตอนนี้ถ้าละเอียดอ่อนจริงๆแล้วก็สมาธิดีจะจับได้ ว่าพองไม่กี่ระยะ <coughs> ยุบไม่กี่ระยะ เราก็จะได้รู้ตอนนั้น ถ้าหากว่าเราจิตยัง หยาบอยู่ ยังไม่ละเอียดพอเนี่ย มันจะจับไม่ได้ ว่ามันระยะยังไง พองหนอ มันจะระยะตรงไหน ยุบหนอให้ไม่ได้จังหวะ พอได้จังหวะแล้วให้ใจยาวๆแล้วเราจะรู้เลย ว่าพองไม่กี่ระยะ ยุบไม่กี่ระยะ ในตรงนี้สำคัญมากเอาทีละน้อยไปก่อน อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ เวลาเราจำกัดตอนนี้ เดี๋ยวก็ไป 11 โมง ตอนบ่ายก็ใช้เวลามากหน่อย ก็เอาทีละระยะทีละชั่วโมงก่อน เดี๋ยวก็เดินจงกรม เอา1 ชั่วโมงนั่ง1 ชั่วโมง ก็3 โมง เราเอาทีละอย่างไปก่อนนี้จะสับสน พยายามให้ใจยาวๆนะ ใจยาวๆ มันอึดอัดหน่อยถ้ามันหายอึดอัดแล้วจะเบา พอเบาแล้วก็ถึงจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ตอนหนักเนี่ยเราไม่รู้อะไรตรงไหนอย่างไร สภาวะจะเกิดขึ้นตรงไหน เรามีสังเกต สติดีแล้วจะเป็นคนละเอียดนะ คนสังเกต ตัวเอง และเข้าใจตัวเองว่าอะไรเป็นอะไร ตัวเองเป็นยังไง จะรู้ขึ้นมาโดยปัจจตังไม่ต้องมีใครบอก แต่ตรงนี้สำคัญมาก ถ้าเรารู้ได้ขั้นนี้นะ เป็นขั้นที่ละเอียดอ่อน และเราทำให้เราขยัน ทำให้เรารู้เหตุการณ์ของชีวิต ผิดถูกประการใดเราจะได้รู้ตัวเราเอง จะไปโทษคนอื่นเขาผิด บางทีเราทำผิดโล่งเลย ก็ไม่รู้ตัวเราว่ามันผิดถูกประการใดตรงนี้สำคัญมาก ทำให้มองคนในแง่ร้ายไปหมด เลยก็ตัวเองถูกต้องแท้จริงตัวเราทำผิดมามากเลย ไม่รู้ตัวเองนะ อันนี้ก็ได้เวลาแล้วจะได้ เดินจงกรมมันต่อไปดูจัดการด้วย มาในวันที่2ขอให้แง่คิดทุกคนว่า พระพุทธเจ้าสอนให้เราดูตัวเอง ที่เราปฏิบัติเนี่ยเรามาดูตัวเอง เพื่อตอน พัฒนากายพัฒนาจิต ตั้งสติอารมณ์ ต้องทนทุกข์ทรมานแสนจะยากลำบาก เราจะได้ว่าอ๋อทุกข์ของเราเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละหนอ แล้วทุกข์ของคนอื่นก็เป็นอย่างไร คนที่ไม่เคยปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยจะไม่รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างไร ความทุกข์อย่างแสนสาหัส พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรามีปัญญา <coughs> ทุกข์นี้ มันเหลือจะทน เราเดินจงกรมมันก็ปวดเมื่อยทั่วสกุลกาย แล้วเราก็จับดูที่ทุกข์ เพื่อกำหนดว่าปวดหนอ แล้วจิตก็ฟุ้งซ่านไปที่อื่น จิตใจของเราเนี่ย ถ้าดูในส่วนลึกแล้วมันจะเข้าข้างตัวเอง มันจะไม่ไปเข้ากับคนอื่นเขา ถ้าท่านผู้ใด ไม่เคยปฏิบัติกรรมฐานไม่จะเรียนวิชาการ เรียนธรรมะ อย่างเดียวแล้วจะไม่รู้จริง เลยกลายเป็นคนรู้มาก ขาดสติ ขาดปัญญา ขาดความรู้ที่แน่นอน ความรู้จริงก็คือเนี่ยมาเจริญกรรมฐาน ต้องรู้จริงแน่นอน รู้จริงแล้วเราจะได้แก้ไขความจริงเป็นอย่างไร แต่อาตมาต้องกล่าวมาเป็นเวลานานก็คือว่ารู้จริงหายากรู้มากหาง่าย เนี่ยเรามานั่งมันก็มีทุกข์ ปวดเมื่อยไปหมด ปวดสกลกาย ทุกข์ตัวนั้นน่ะเราแก้ยังไงก็คือกำหนดทุกข์หนอปวดหนอ เมื่อย แล้วก็ตั้งสติอารมณ์ไว้ เราจะได้รู้ว่าอ๋อมันทุกข์แค่ไหน เข้าไปถึงจิตใจเราอย่างไร เราแก้ทุกข์ตรงนี้ได้ แล้วเราจะรู้ทุกข์ของคนอื่น แล้วเราก็เป็นโรคกายโรคจิต โรคจิตนี่สำคัญมาก จิตนี่มันพุ่งพล่าน มันเข้าข้างตัวเอง ก็ขอเจริญพรให้ท่านทั้งหลายไปสังเกตคนหลายคน หมอแพทย์เขาก็ตรวจว่าเป็นโรคสมอง เป็นโรค สมองฝ่อ พูดมาก ลามปามไป ฝ่ายหมอโบราณก็บอกเป็นโรคประสาท ประสาทไม่ดี แต่พระพุทธเจ้าท่านจะทายไว้ชัดเจนมาก คนนั้น มีทุกข์กายทุกข์ใจ อวัยวะไม่ตั้งอยู่ความปกติ เพราะฉะนั้นพูดมานานแล้วต้องพอพูดซ้ำ จิตไม่สงบก็มี8อย่างนี้ สมาธิ ไม่มี เกิดไม่ได้ก็มี7อย่าง มีไม่พอตะเกียกตะกาย มันก็ไม่สงบแล้ววุ่นวายตลอด ใช้เวลาว่างเกินไป จิตจะต้องคิดได้เรื่องเร็วๆคิดได้เรื่องไม่เป็นเรื่องเป็นราว ใช้เวลาว่าง เพราะฉะนั้นอย่าให้อยู่ว่าง ใช้จิตให้มีงานคือกรรมฐาน งานการหน้าที่ของเราก็คือกรรมฐานนี่แหละ จะได้รับผิดชอบตัวเองนะ รับผิดชอบการงานที่เรามีอยู่ ไม่จะขยันนอกหน้าที่การงานนี่ชัดเจนมาก ถูกเบียดเบียนจิตใจ จิตเราจะไม่สงบ อวัยวะไม่ตั้งอยู่ความปกติธาตุทั้งสี่ขาดไป เราจะมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นจิตท่านจะไม่สงบ ประการที่ห้าโรคประจำตัว จะเป็นโรคร้ายโรคดีก็มีประจำตัว จิตท่านจะไม่สงบ ประการที่หกสิ่งแวดล้อมดึงไปทางชั่ว อันนี้ได้จากกรรมฐานทั้งหมด ไปอยู่ในวงสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีก็ดึงไปทางชั่วจนได้ หนักเข้าเราก็ต้องตามเขา ไปทางชั่ว หาความสงบในชีวิตไม่ได้เลย ประการที่เจ็ดครอบครัวมีความสุขทะเลาะกันตลอด บางบ้านทะเลาะกันไม่มีความเข้าใจกัน บ้านนั้นไม่สงบเลยตลอดทั้งลูกหลาน แปดมัวเมาอบายมุขหาความสนุกสังคม จิตไม่สงบ นั่นสิชั้นติปลังสุขขังสุขที่ว่าความสงบไม่มีแล้ว ที่เราทำเนี่ยมันเป็นความสงบ แต่จิตไม่เป็นสมาธิก็มีอยู่เจ็ดประการ คือว่าความสงบเนี่ยมันเป็นความสุข ถ้าเราวุ่นวายฟุ้งซ่านมันเป็นความทุกข์ ทุกข์กายทุกข์ใจถ้าจิตสงบลงเมื่อไหร่ กายก็เป็นสุขจิตก็เป็นสุขโรคภัยไข้เจ็บก็หายไปด้วยอย่างน่าอัศจรรย์ จิตไม่เป็นสมาธิก็นั่งไม่ถูกวิธี ทำอารมณ์ไม่ถูกต้อง สองจิตตกกังวล กังวลโน่นกังวลนี่มากมายหลายประการ เลยก็จิตไม่เป็นสมาธิ เหนื่อยใจ ไอ้คนเหนื่อยกายเดี๋ยวก็หายเหนื่อยใจไม่หาย เหนื่อยใจนี่หมายความว่าไง แหมมันมีเรื่องมากแล้วเราเอาทุกข์มาใส่ใจ เอาทุกข์มาใส่ไว้ที่หัวใจทั้งจิตใจจิตใจก็เหนื่อย เหนื่อยอ่อนเพลียไปหมดกระทั่งที่ไม่มีโรคอะไรเลย เป็นโรคใจไปเลย เนี่ยอันเนี้ย จิตท่านจะไม่เป็นสมาธิ เหนื่อยใจ มีความหมาย สี่ โรคประจำตัวอโรคยาปรมาลาภาคนไหนมีโรคคนนั้นไม่มีลาภ โรคประจำตัว3 วันดี4 วันไข้ เข้าโรงพยาบาลไม่พัก สมาธิไม่เกิดทำไงก็ไม่เกิด ก็ไม่ได้เคยฝึกมาก่อน ประการที่5ราคะเกิด6โทสะเกิด จิตท่านจะเป็นสมาธิไม่ได้ มีทั้งราคะมีทั้งโทสะ แล้วก็7อารมณ์มากระทบอย่างแรง ท่านจะทำสมาธิไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ป้องกันเราไม่มีจิตสงบ ไม่เคยฝึกมาเลย ไม่รู้ตัวทุกข์แท้ อารมณ์มากระทบอย่างแรงแล้ว ก็วุ่นวายไปมากมาย ไหนเลยล่ะสมาธิในการทำงานก็ไม่มี สมาธิในการคิดให้เกิดประโยชน์ในชีวิตของเราก็ไม่มีด้วย อย่างนี้เป็นต้นขอฝากไว้ เรามาเนี่ยนับว่าโชคดีนะ ที่อาตมาพูดกันก่อนนะ เลือกเกิดเลือกตายไม่ได้ ตอนเลือกสร้างความดีได้ทุกนาทีและวินาที เรายังสร้างกันไม่ได้ เลือกได้ แต่เกิดเลือกไม่ได้ ท่านจะตายตรงไหนท่านจะรู้ไหมท่านจะเลือกว่าตายจะตายที่บ้านนะ ปลูกบ้านไว้อย่างเหมือน เคหะศาสตร์ คหาสน์อย่างใหญ่โต แล้วเราก็ต้องไปตายกลางถนน ไปตายในน้ำ ไปตายในห้องน้ำบ้าง เสียดายเวลาที่มีประโยชน์ในชีวิตท่าน นี่แหละมันเลือกไม่ได้อย่างนี้ แต่วิธีเลือกที่สร้างความดีวินาทีทอง ด้วยการเดินจงกรมนั่งกรรมฐานดูตัวเราอ่านออกบอกได้ใช่เป็น เราจะได้ใช้จิตของเราเนี่ยเป็นปัญญาเอาไปบริหารงานของเรา เอาตัวปัญญาเนี่ยไปบริหาร บริหาร หน้าที่และรับผิดชอบ ท่านจะเกิดปัญญางานการก็จะเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรได้แน่นอนที่สุด ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว ท่านทั้งหลายโชคดีที่เราจะมา ทำสมาธิภาวนากัน นับว่าโชคดีแล้ว ถ้าคนไหนไม่สนในเรื่องความดีอันนี้ท่านจะไปสนอะไรฮะ จะไปทำอะไรถึงจะได้จะไปท่องหนังสืออะไร อาตมาพูดมานานๆเนี่ยวิชาทางโลกเยอะแยะเรียนไม่รู้จักจบ ด็อกเตอร์มีหลายสาขาปริญญาโทก็100 สาขา มากมายไม่รู้จะเอาสาขาไหน เรียนไม่รู้จะจบ เพราะโลกนี้ พิภพกลมใหญ่กว้างไพศาล วิชาทางธรรมปฏิบัติธรรมเนี่ย เรียนแล้วทำเลย ปฏิบัติเลยจนชำนาญ จะพบผ่านจุด สำเร็จแห่งความสุข จะพบผ่าน จุดอันนี้ แต่วิชานั้นเราเรียนแล้วก็ช่วยเราไม่ได้ แต่ก็ไม่จบซะด้วย วิชาปฏิบัติธรรมเรียนแล้วปฏิบัติเรียนแล้วปฏิบัติเรียนแล้วปฏิบัติทำให้ชัดเจน จะพบประจบประสบสุข ทุกจุดเลย บอกให้ชัดเจน ชีวิตเราจะเป็นแก่นสารแน่นอน เพราะฉะนั้นขอเจริญพรอาตมาเนี่ยถ้า ไม่ได้เจริญกรรมฐานมาตั้งแต่บวชใหม่ๆมา นั่นแล้วไปเดินธุดงค์มาแล้วเราคงตายไปแล้ว คอหักตาย แขนหักขาหักตาย เป็นคนพิการ ตายแน่ๆฟ้าผ่า ธรรมชาติลงโทษคือเราสาบานกับยายไว้ เสียสัจจะ เราก็ตายไปแล้ว แต่เรายังมีความดีแก้กลับร้ายกลายดีได้ เพราะฉะนั้นเราทั้งหญิงทั้งชายนะ อย่าไร้ความหมาย ชายจริงหญิงแท้ให้ได้ พยายามหาจุดมุ่งหมายอันนี้เข้าสู่ตัวเรา เหนื่อยยากยังไงไม่เป็นไร ต้องอดทนนะ ปวดจะตายน้ำตาจะไหล ก็ต้องทนกันไป พอเรารู้จริงซะแล้วไม่มีปัญหาเลยนะ ก็จะแก้ปัญหาได้รู้จริง คนที่รู้ไม่จริงเนี่ยแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย แก้ปัญหาซ้ำร้าย เข้าตัวเอง คนเราถึงมีแต่ปัญหามีแต่เรื่องวุ่นวายกันในสังคมทุกวันนี้ ถ้าเรามีปฏิบัติดีเนี่ยปฏิบัติชอบ ประกอบกิจการงานเราจะดีทั้งบ้าน ทั้งครอบครัว ทั้งสามีภรรยา ทั้งลูกหลานก็ดีหมดทุกคนบ้านนั้นจะเป็นบ้านแสนสุขและอยู่สนุกสบายไม่มีเรื่องร้าย ไม่มีเรื่องอะไรก็ใครแน่นอน เพื่อไม่เสียเวลาวันนี้เราก็จะ เดินจงกรมเพิ่มขึ้น1 ชั่วโมงครึ่งนะ เอาชั่วโมงครึ่ง แล้วนั่งชั่วโมงครึ่ง ก็เป็น3 ชั่วโมงในวันนี้ แล้วก็ทานน้ำปานะ แล้วมาก็เพิ่มอีกนิดหน่อย แล้วถึงจะพักตอนเย็น พอไหนๆมาแล้วอย่าให้เวลาหมดไปเปล่า ปราศจากประโยชน์เลย เพราะเวลาเนี่ยมีประโยชน์ในชีวิตในจิตประจำวันของเรามาก อย่าให้เวลาหมดไป ชีวิตอันมีค่าเนี่ยโปรด อย่าใช้ค่าชีวิตให้มันตกต่ำ ขอฝากไว้ในวันนี้ และก็ตั้งใจปฏิบัติ พูดมากฟังมากก็มันอาจจะเสียสมาธิ เป็นไปได้เราจึงก็ให้พูดน้อยนอนน้อย กินน้อยทำความเพียรให้มาก ก็จะได้ผลในส่วนตัวเอง คนอื่นเขาไม่ได้กับเราเราทำเราก็ได้ คนอื่นเขาไม่ทำเขาก็ไม่ได้เอง ขอให้เราอดทนต่อไปเราจึงได้แก้ไขปัญหาชีวิต ต่ออายุไปในตัวด้วยเป็นการต่อรูปต่อนามต่อขันธ์ห้าเป็นอารมณ์ ก็เราจะเพิ่มกุศลให้กับจิตเราเอง เราขอฝากไว้ตรงนี้ต่อตรงนี้ไปก็ เริ่มนั่ง เริ่มเดินนะ เดินจงกรม ชั่วโมงครึ่ง ตั้งไว้ นั่งชั่วโมงครึ่ง วันนี้เอา3 ชั่วโมงติดต่อกันไปเลยนะ ทนได้ไหมทนได้ไหม องได้ ไม่ได้ให้รู้ไป แล้วไม่ได้ตรงนี้แล้วจะไปเอาที่ไหน นะ กลางคืนก็ไม่ได้นอน ว่ายังไง ตี 3ต้องลงโบสถ์ให้ได้ยินไหมเนี่ย หรือไม่ยิน ไปช่วยเทศแทนหน่อยได้ไหม ไม่ว่าง อย่าให้ว่างเลยเอากำไรชีวิตไปในสัมปรายภพ เอาไปกินในภาคหน้า ดีไหม นะ เอาไปทานในภาคหน้าแล้วก็เอาขนสัมภาระใส่จิต เอาของดีใส่จิตใจ แล้วเหาะเหินเดินนภาอากาศ แวบเดียวถึงป่าหิมพานต์เลย เดี๋ยวจะพาไปป่าหิมพานต์วันนี้ ไปดูคันดุหรือคันโกดีของพระเวสสันดร แล้วจะไปดูเขาคันธมาศ แล้วดูเขามงกต ที่เลี้ยวรถโคตรเที่ยวแต่ทุกชกยังสามารถไปขอสองกุมารได้ ลำบากถึงขนาดนี้ ถึงจะพบ สิ่งที่ดี พบสัจธรรมพบโมกขธรรม ถ้าสบายสบายถนนลาดยางนี่ไม่พบของดีหรอก มันต้องเดินป่าเดินเหยียบหนามเหยียบฝากเลียมเขาวงกตมันเลี้ยวรถโคเคี้ยวเนี่ยโคตรอย่างนี้ ไม่งั้นไม่พบของดีอะ เนาะ เดี๋ยวเดินเขาวงกตต่อไป ชั่วโมงครึ่งเอา เราต้องไม่มีการสวดมนต์ไหว้พระตอนเย็นเสียมันก็แค่เวลาเปลืองไป เอานี่แหละ